แม่ถ้าเราถ้าถ้าเราฝันแปลกๆนี่มันมีมัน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 เกี่ยวอะไรกันไหมแม่แบบฝันแล้วแบบชอบชอบตื่นตอนตีสามอะไรอย่างเงี้ย
อืม ชีวิตกูทำไมต้องมาทำนายฝันให้คนอื่น อ๋อ อยากจะ อยากจะร้องตะโกนบอกฟ้า นี่ฉันไม่ใช่คนทำนายฝัน
ไม่ใช่ก็คือแบบชอบแบบนอนนอนแล้วแบบชอบตื่นตีสามชอบสะดุ้งตื่นอะไรอย่างเงี้ย
เท่าที่ฉันเคยทำงานกับพวกหมอพวกพยาบาลเอ้ยไม่พวกหมอพวกเทคนิคการแพทย์มาเขาบอกว่าลองไปหาข้อมูลดูไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าตื่นระยะนั้นน่ะช่วงนั้นตั้งแต่ตีสองขึ้นไปเนี่ยปัญหาร่างกายมันอ่าร่างกายอ่ะมันมีปัญหา
อืม โห
ร่างกายมันมีปัญหาอะไรสักอย่างถ้าประมาณสักตีสองเนี่ยตีสองอ่ะมันเป็นเกี่ยวกับตับ ตับ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าถ้าถ้าตีสามเนี่ยจำไม่ได้ว่าเกี่ยวกับอะไรลองไปหาข้อมูลดูมันมีอยู่มันมีอยู่
อือฮะ อืม
หรือว่าแก่
อ่ะแม่ใช่ไม่หนูว่าเป็นแบบหนูว่าเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แบบอายุยี่สิบเอ็ด
คือสะดุ้งตื่นเอง
ใช่มันสะดุ้งตื่นเองตั้งแต่ยี่สิบเอ็ด
แล้วเคยตรวจสุขภาพไหม
ตรวจไม่เป็นไรแม่ยกเว้นไขมันจะพอกตับอ้วน
เออก็ตามนั้นแหละ
เออ
ตามนั้นแหละเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นถ้าถ้าตามถ้าตามหลักของทางการแพทย์เลยนะ
<laughs> ไม่ อืม อืมค่ะ
มันจะประมาณนั้นมันจะประมาณนั้น
ประมาณ โอเค
เออไม่ไม่เกี่ยวกับมันจะเกี่ยวกับพวกตับนี่แหละ
เออ
ถ้าไม่ผิดถ้าไม่ผิดจากสิ่งที่ได้อยู่กับเขามานะ
ไม่ไม่เห็น โอเคครับ
อืม
แล้วที่เออหนู แล้วถ้าถ้าหนูเห็นอะไรแบบว่าแวบแวบแวมแวมอย่างเงี้ย เออ ใช่ อะไรไหมแม่หรือไม่ใช่
เงาเปล่า
เออใช่แม่
ถึงวิทยาศาสตร์เยอะๆเธออย่าเพิ่งนึกแบบพูดนึกถึงพวกอะไรนะพวกแบบว่าไสยศาสตร์อย่าเพิ่ง ถ้าเป็นฉันนี่ฉันจะใช้ไฟฉายส่องก่อนนะฉันฉันจะมองก่อนเลยว่า
เอา
อะไรคืออะไร
หนูใช้บ่อยแล้วไงหนูใช้ไฟฉายบ่อยแล้ว ถ้าหนูไม่ใช้ไฟฉายบ่อยแล้วหนูจะหนูหนูว่าคือหนูแบบ มันบ่อยแล้วไงมันก็เลยแบบเออ
บ่อยจนชิน
ตามบ่อยจนชินใช่
เป็นผู้ชายเหรอ
มันเป็นเออใช่แม่เป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่
วูบวูบหลังวูบไหล่บ่อยป่ะ
ใช่ใช่ใช่วูบบอวูบประหลอดอะแม่วูบวูบอยู่นั่นอะ
อืม
จนตอนนี้ชีวิตจะวูบละไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มันไม่ใช่มันวูบหลังมาวูบหนูอะ
ก็ ก็ก็ก็หมั่นทำบุญใส่บาตรบ้าง เข้าวัดทำบุญใส่บาตรสังฆทานไป
โหแม่ ทำทำทำจนไม่รู้จะทำ
ทำจนจะหมดตัวทำจนจะหมดตัวบ้าง
เออทำ ทำจนไม่รู้จะทำยังไงแล้วแม่สวดมนต์ก็สวดแล้วธรรมจักรก็สวดแล้วอู้
อืม
นั่งสมาธิก็นั่งแล้วอ่ะ
เอาจริงๆป่ะเอาจริงๆป่ะ คือสิ่งที่ฉันเห็นนะเชื่อก็เชื่อนะไม่เชื่อก็ตามใจใช้เอ่อฟังหูไว้หูหมอดูพูดหมอเดาฉันอาจจะเดาก็ได้ฉันอาจจะเดา
อืม ครับ ครับ ครับ
ฉันว่า เขามาไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่น่าสิ่งที่เห็นน่าจะเป็นผู้ชาย
ครับ อืม
เธอหนักบ่าบ่อยไหม
หนักแม่หนักหนักหลังอย่างเงี้ย
อืม อืม ยิ้มเยาะด้วยว่ะ
โอ้แม่ แม่
อะไร
หนูกลัว
คืนนี้ก็ไม่ต้องนอน
ไม่หนูเฉยแล้วหนูเฉยเฉยแล้ว
ไม่แน่หรอกคืนเนี้ยแกระวัง
แม่
อะไร ตกใจ
หนูต้องใจ
อะไรของเธอเนี่ย คืนนี้เขาอาจจะแบบว่าอยู่ๆแบบว่า พอเธอนั่งนอนหันหลังแล้วเขาสะกิดหลังเธอแล้วเธอก็หันมาเขาจะยิ้มแบบ
แม่
มาอะไร
โชคดีว่าหนูไม่ได้เห็นอย่างนั้นแล้วไงเมื่อก่อนอะใช่แต่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นแล้วไม่เห็นขนาดนั้น
เออฉันว่าเขาน่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเธอแหละ แต่ฉันก็ไม่รู้
แม่
ว่าไง
เจ้ากรรมนายเวรยังไงคือบอกนี่หนูแขวนจนไม่รู้จะพระตรงไหนแล้วนะแม่พระบนหัวพระจนไม่รู้จะพระยังไงนะแม่
วันหลังอะแกต้องนิมนต์มาทั้งวัด
โหทั้งวัดก็ไม่อยู่แล้ว
รอบเอวรอบสะดือรอบรอบตัวพาดไปนี่เลยสองวาน
สังวานเลยแม่
เออ
โอ้โห
เออก็ก็อยู่กับเขาไปแหละ
แม่มันอยู่ยาก
หลอกแค่หลอก แค่หลอกเล่นเล่นแค่หลอกเล่นเล่นระวังนะคืนนี้แบบ
แม่ ไม่
มีความสุขได้หลอกเด็ก
แล้วเขา โอ๊ยแต่แม่แล้วแม่เขาแล้วเขาเขาเขาต้องการอะไรแม่ไม่ต้องการอะไร
ๆเท่าที่เห็นอะคือเหมือนแบบ เหมือนแบบขี้เล่นอะก็ไม่รู้คืออะไรเหมือนกัน
โอ้ เออ คือไม่แต่เขาบอกว่าหนูเคยไปดูเขาบอกไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรแต่ว่าเป็นคล้ายๆเหมือนตามมาแบบเออเราเขาเห็นแล้วชอบอะไรเงี้ยแล้วตามอะไรเงี้ย
เหมือนเหมือน
แม่อย่ายิ้มเหมือนกัน
เออไม่รู้ก็ก็ไม่รู้ไงว่าเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่าเขาอาจจะแบบว่า อาจจะแบบว่าเออแต่เรารู้แหละว่าเขาเป็นคนขี้เล่นเป็นคนเป็นผู้ชายขี้เล่น่
เออใช
แต่ก็เอออยู่กับไหนไหนก็อยู่มาป่านนี้เลยก็อยู่กับเขาต่อไป
ไม่ไหวแม่ทำอะไรไม่ได้เลยทำมาหากินอะไรล่ะ
เอาเธอก็บอกเขาสิอยู่ด้วยกันก็ช่วยกันทำมาหากินไม่ใช่ไม่อยู่แบบเกาะไปวัน
โอ๊ย แม่บอกจนไม่รู้จะบอกไงแล้วบอกจนปากจะถึงหูหูจะถึงปากปากจะไปถึงตรงไหนละ
ๆเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยวับมาหากูนี่ซวยเลย
แม่
ขอมาหาแป๊บบ้านฉันเข้าไม่ได้บ้านฉันเข้าไม่ได้ฉันบอกเลยบ้านฉันเข้าไม่ได้ฉันไม่อนุญาตเพราะไม่ใช่บ้านฉัน
หนูก็หนูก็กะจะทำแบบนั้นแหละแม่แต่มันทำไม่ได้ไง
เออไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกก็อยู่กับเขาต่อไปก็บอกเขาบอกทำมาหากินก็ช่วยกันทำมาหากินไม่ใช่ไม่อยู่อยู่ฟรีกินฟรีบอกเขางี้
โอ้อยู่ฟรีกินฟรีไม่ใช่ยังไงมันทำมันทำอย่างอื่นไม่ได้ผู้ชายก็ไม่เข้าแม่ผู้ชายไม่ชูดอย่างเงี้ยเซ็ง
จริงเหรอ
โอ้
ฉันว่าฉันว่าไม่ใช่เลยฉันว่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหลอกไปวันๆเออนะทำทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่ขี้เล่นมาก
ไม่ ไม่แต่ไปดูหลายดูหลายที่แล้วว่าเขาบอกว่าไม่ใช่เขาบอกว่าเห็นอยู่ดีก็อยู่ดีก็มาอย่างเงี้ยอยู่ๆก็แบบ มาคือแบบเห็นที่บ้านหรือเอ้ยเห็นมาจากที่วัดหรืออะไรสักอย่างแบบหนูไปทำบุญแล้วเขาแบบว่าตามมาอะไรเงี้ยแต่เขาพูดตรงนะ
สวยไงคนสวยไงถูกใจไหม
โอ้แม่
อะไรนี่เด็กพวกนี้นี่คำก็แม่สองคำก็แม่
สวยไม่เป็นไรเราสวยในสายตาคนได้ปะล่ะเออ
เอาน่ะเราก็รวมไปแบบสวยทุกอย่างเราเราเป็นคนสวยใครเห็นเราก็อยากเข้าหาเรา
แม่ตอนเนี้ยเป็นสิบปีแล้วนะสิบปีที่แบบว่านั่งอยู่กับตัวเองตอนนี้จะช็อกอยู่ละ
อืม ไม่ต้องช็อกหรอกไม่ต้องช็อกเดี๋ยวแบบ สักวันหนึ่งเขาอาจจะให้โชคให้ลาภก็ได้ใจะเย็น
เมื่อไหร่เจ็ดสิบหรอ
ๆฮะ โอ้ยป่านมันคงไม่อยู่ไม่ถึงแล้วแกแกคงอยู่ไม่ถึงแล้วแหละ
เออหนูแค่คิดว่างั้นแหละนี่นี่อยู่มาตั้งแต่สิบแปดจนตอนนี้จะจะจะสามสิบเอ่อสามสิบกว่าแล้วยังยังยังไม่รู้สึกเลยโอ้ยตาย
ทำบุญทำบุญพาเขาไปเที่ยวด้วย ถ้าเขารักเราชอบเราจริงก็
อืม
พาเขาไปเที่ยวเนี่ยอยากมีแฟนอยากมีผัวบอกเขาอย่างนี้สินี่ฉันอยากมีแฟนฉันอยากมีผัวปล่อยฉันได้ไหม
โอ้ไม่ไหว
หรือไม่ก็อยู่กันสามคนนี่แหละอะไรประมาณเนี้ย
โอ้แม่งผู้ชายช็อกแย่
เขาเรียกอะไร love me love my dog love me love my ผี
โอ้แล้ว แล้วมีแล้วไมโกด
เรียกเขาเรียกเขานะผีนะผีนะผี
มันไม่ไหว คือมันเหนื่อย มันอยู่กับใครไม่ได้อะแม่
จะให้ทำยังไง
คือเราอยากรู้เฉยๆว่าเขาอยากได้อะไร เขาจะทำอะไร เขาอยากได้อะไรอะไรอย่างนี้
เอาจริงๆป่ะสิ่งที่ฉันเห็นเขายิ้มอย่างเงี้ย
เลิกยิ้มก่อน
อันนี้คือสิ่งที่เห็นอ้าวโลกกลับแล้วครับเฮ้ยไอ้เต้แฟนมันกลับแล้วว่ะ
อืม ไม่กลับแล้วกลับแล้ว
เออเออเออบอกบอกแฟนนะบอกน้องแจงนะจ๊ะเดินทางกลับบ้านดีๆ
อืม
ยิ้มหวาน เออแกก็ ปล่อยเขาไปเถอะเดี๋ยวสักพักนึงเขาก็ไปเองแหละ
หรอคือมันสิบกว่าปีแล้วเนาะอีกสักอีกสักเท่าไหร่อีกสักห้าปี
เออ บอกเรื่องมากบอกเรื่องมากนักอยู่ก็ไม่ช่วยงานกันแช่งแม่งเลย
ช็อก เออนั่นแหละประเด็นคือหนูไม่ได้แช่งไงหนูไม่ได้โกรธคือเขายิ้มอยู่ปกติเพราะหนูอะแบบหนูเป็นคนที่ไม่พูดมากไม่ได้แช่งไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โกรธไม่ได้อะไร
นี่ไงก็คนจิตใจดีไงจิตใจดีแล้วเป็นไงล่ะ
อืมหนูไม่ได้อยากจิตใจดีแล้วหนูอยากด่าแล้วตอนเนี้ย
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอกเขาแค่อ่ายิ้มให้กำลังใจยิ้มให้กำลังใจโอ้ยขอบคุณสำหรับคำพูดนี้
โอ้โห ยิ้มให้กำลังใจ
เออเป็นการ
ไม่มีกำลังใจเลยตอนเนี้ยหมดกำลังใจจะเรียนก็ไม่มีกำลังใจจะเรียนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ไป ไปเรียนได้ไปเหอะไปเหอะบอกเขาบอกจะเรียนจะทำงานช่วยงานทำมาหากินไม่ใช่มานั่งเกาะกินฟรีอยู่ฟรี
อืม แล้ว ใช่
อย่างย่อมมีค่าใช้จ่ายบอกเขาอย่างนี้ลูก
ใช่ แม่แล้วที่หนูนั่งสมาธิสวดมนต์เนี่ยเขาได้ไหมหรือว่ายังไง แม่อย่ายิ้มนี่เซย
ก็เขาประมาณนี้จะให้ฉันทำยังไงอ่ะ
โอ้ยเขาหน้าตายังไงไม่ไม่ไม่อยากรู้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่
เป็นผู้ชายสูง สูงแต่เห็นไม่เห็นอะไรไม่เห็นอะไรมากไปกว่านี้แหละ
อืม
ไม่มีอะไรหรอกเธอไม่ต้องไปใส่ใจเขา ยิ่งเธอไปใส่ใจจิตจิตจะตกนะเว้ยจะบอกให้จิตจะตกนะเว้ย
ไม่แต่เขาหนู ใช่หนู หนูว่าไม่สนใจแล้วหนูไม่ได้ใส่ใจขนาดนั้นแล้วหนูไม่แคร์มานานมากแล้วสักสอง
นี่นะผีฟังไว้นะคะนะผีฟังไว้ว่ามันไม่ได้แคร์แล้วนะคะนะผีฟังไว้ คืนนี้หันมาสะกิดเลยค่ะ
ถีบนะ
ใครโทรมาอีกแล้วอุ้ยลูกค้าโทรหาฉันฉันไม่รับสายด้วยบ้าติดงานรอแป๊บหนึ่ง
ใครบอกหล่อไหม
<laughs> ระวังนะจะบอกนะผีบอกนะผี บอกนะผีช่วงนี้หนูหนูไม่มีตังค์ช่วงนี้หนูไม่มีตังค์
ใช่
ช่วงนี้หนูไม่มีผู้อะไรแบบนี้ก็บอกเขาไปสิ
โอ้
หนูขอ
แต่เขาไม่เขาไม่แอบเลยนะแม่
เอาไม่แอบไม่แอบไม่แอบ เห็นหลังกันไม่แอบก็ไม่แอบหรอก ไม่เห็นไม่เห็นอืม
เครียดคือ
หืม
คือหนูอะทำบุญจะไม่รู้ทำบุญยังไงล่ะก็คือทำบุญบ้างคือทำตามศรัทธาที่มีแหละแม่แต่ไม่รู้ว่าคือไม่รู้
อืม กูว่าศรัทธาบาทหนึ่งแน่เลยดูแล
ไม่หนูก็ทำบุญแบบก็ทำปกติก็แบบเจอใครที่แบบว่าเออนี่นั่นหนูก็ให้ทุกคนให้แบบ
อืม
ให้แบบ อย่าเออนั่นแหละประมาณแบบว่าเออเขาขอเราก็ให้เราไม่เคยปฏิเสธที่จะให้อะไรอย่างเงี้ย
หวยหน่อยสิงวดเนี้ยนะผีต้องช่วยเรื่องหวยถูกต้องนะผีต้องช่วยเรื่องหวย
ไม่เคยถูกค่ะไม่ต้องถาม
บอกนะผีอยู่ไปก็ไหลน้ำยาจริงๆไปไปกลับไปที่อะไรเงี้ยบอกนะผีไป
เออ ไม่แต่แต่มีคนมีมีเคยไปดูเขาบอกให้สวดธรรมจักรลองสวดธรรมจักรดูอะไรอย่างงี้
อยู่ไหมล่ะ
ก็อยู่แต่ว่าห่างขึ้นนะตั้งแต่สวดธรรมจักรรู้สึกว่าห่างออกจากตัวเยอะขึ้น
ไม่สวดอ่ะ
ก็สวดอยู่แม่สวดสองสามก็ก็สวดช่วงนี้สวดบ่อย แม่
เอ้าก็เห็นฉันเห็นอย่างนี้จริงๆฉันไม่ได้ฉันเห็น
แล้วก็ทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็บอกว่าเหมือนผู้ชายขี้เล่น
โอ้ก็แบบว่าเป็นผู้ชายขี้เล่นโอเค
หนักไหลหนักหลังหนักไหล่
เออ ใช่หนักไหล่หนักหลังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันทำให้สุขภาพเราอ่ะไม่ค่อย
หนัก เออ ไม่ละอันนี้เกี่ยวกับเรื่องความอ้วนละเราอย่าไปโทษเรื่องนะผี
นะ เออเออจริงเขาเขาก็คงไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าหนูอะก็คือแบบว่า แต่บางทีก็มีแบบว่าขีดตัวเรานะแบบบางทีก็มีขูดมีขีดอะไรอย่างเงี้ยแบบโดนแบบเล็บอะไรอย่างเงี้ย แน่
แม่หมอสัมผัสได้ สัมผัสได้ว่า
เจ็บ สัมผัสได้ว่าอะไรแม่
สัมผัสได้ว่า เขาจะอยู่จนกว่าบุญเขาจะเต็ม
บุญบุญบุญเขาจะเต็มหมายถึงว่าบุญเขาใช่ไหม
เออบุญเขาจะเต็ม แม่แม่สัมผัสได้ว่า
แล้ว แล้วบุญเขาจะเต็มเนี่ยหมายถึงว่า
ว้าย
บุญเขาจะ จะจะเป็นยังไงอะแม่บุญเต็มนี่หมายถึงยังไงหนูไม่เข้าใจหมายถึงว่าต้องทำบุญเรื่อยๆเหรอคะ
ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็สวดธรรมจักรไม่ใช่เหรอเขาให้เธอสวดธรรมจักรเธอก็สวดไปสิถามฉันวิธีแก้ฉันมีอะไรให้เธอล่ะนอกจากจะคุยสนุกสนานกับทำนายไปเรื่อย
อ๋อก็ อ๋อ โอเค
ๆไม่มีอะไรให้เธอวิธีแก้ฉันไม่มีฉันมีแล้วที่ไหนล่ะ
หนู อืม
ก็รู้อยู่เรา
โอเค
เข้ามาหลายรอบแล้วเราไม่รู้เรื่องไงเนี่ย
โอ้ยหนูเข้ามาตลอดแม่ไม่เคยเรียก <laughs>
ฉันขอโทษเนี่ยเอาจริงๆนะฉันน่ะเป็นคนไม่ได้อยากเก็บเงินพวกเธอเลยนะแต่พอเสร็จแล้วไอ้เด็กๆมันบ่นกันแม่
ค่ะ
ยานแม่มันหายไปเพราะว่าแม่ แม่ไม่ชอบ
ไม่ได้เก็บเงิน
เออเนี่ยยานมาโอ้โหยานกูนี่มันเก็บเงินต้องเก็บเงินขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ใช่ไหม โอ้ย
เรียกค่าตัวเรียกค่าตัว
ได้ค่าตัวใช่มันต้องใช้เงินไงแต่ตอนเนี้ยรู้สึกโอเคแล้วปกติแล้วหนูไม่ได้แบบว่ารู้สึกขนาดนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออดีแล้วดีแล้วอยู่กับเขาให้ได้แค่นั้นแหละ
โหแม่มันอยู่ได้นะแต่ว่าคือหนูออกไปข้างนอกทำไมเขามองหน้าหนูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่หรอก
คน
ออกเขาว่าเราสวย
โอ้โหแม่
สวยเชื่อฉันเขาว่าเราสวย
ถ้าสวยจริงนี่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ
<laughs> อ่ะไปพอสมควร
โอเค
ไปเจอกันจ้าสวัสดีจ้าจ้า
ครับขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ